พบปะลุงโค้ชวันนี้ครับมาในหัวข้อลดเฉพาะส่วนทำได้ไหมลุงโค้ชตอบทุกคนว่าทำได้ครับ ส่วนที่เราอยากจะให้มันเล็กลงนั่นคือส่วนที่เราอยากจะให้มันลดถูกไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเข้าใจท่า ที่เล่นแล้วไปโดนส่วนหรือไปโดนจุดที่เราอยากจะลดอย่างเช่น กล้ามเนื้อ ขอบกางเกง นะครับด้านหลังรอบเอว เราจะต้องเล่นท่าที่มันโดน จะทำให้กล้ามเนื้อก้อนนั้น มันออกแรง มันรัดตัวกันแน่นขึ้นแปลว่ากล้ามเนื้อที่มันหลวมอยู่ครับมันจะรัดตัวกันแน่นขึ้นเรามีน้ำหนักเข้าไปใช้น้ำหนักเข้าไปเล่นมากขึ้นเล่นหนักขึ้นมันก็ยิ่งรัดตัวจากอย่างนี้ครับยิ่งรัดตัวกันแน่นขึ้นถ้าเราเอาไขมันที่ปิดอยู่ข้างนอกออกไป ส่วนนั้นมันก็จะเล็กลงไปด้วย ต้องทำสองอย่างครับเล่นให้กล้ามเนื้อส่วนนั้น ออกแรงอย่างถูกวิธีออกแรงถูกต้องแน่นขึ้นหดตัวลงอย่างถูกต้องนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไขมันรอบๆนั้น ออกไป นี่คือ ทำให้เล็ก เฉพาะส่วนได้ครับนี่คือ คำถามที่ถามว่า ลดเฉพาะจุดได้ไหมได้แต่ต้องรู้วิธีการเล่นเพื่อให้กล้ามเนื้อจุดที่เราอยากจะลด มันทำงานเต็มที่เสียก่อน แล้วถึงจะบังคับให้มันเล็กลงได้ครับ และนี่คือพบปะลุงโค้ชนะครับใครมีคำถามครับถามมาได้เลยครับลุงโค้ชยินดีตอบทุกคำถามเลยนะครับและก็ฝากข่าวดีนิดนึงครับ Health Me Fit Membership One Year ครับ เป็นสมาชิกรายปีเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับปีหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเฉลี่ยหารค่าออกกำลังกายแล้ววันหนึ่งไม่ถึงสามบาทครับถูกไหมครับ เหมือนมีลุงโค้ชไป train อยู่ที่บ้านเลยถ้าออกกำลังกายทำได้ทุกที่และมีให้เล่นตลอดปี เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วครับและยังแถมตารางอาหารมาอัปเดตให้ตลอดทั้งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พลาดไม่ได้ครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากไปสมัครด้วยนะครับนี่คือ พบปะลุงโค้ชแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากไปสมัครเป็น member Health Me Fit ด้วยครับ